สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดู random แรนใจเรื่องความรักนะคะ กับ หมอดูลิลลี่พอตเตอร์ไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งกำลังหาสำรับอยู่ว่า เอ๊ะ จะเปิดสำรับไหนดีนะคะอ่ะสองสำรับนี้แล้วกันเนาะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ อย่างที่บอกไปว่า ถ้าช่วงตอนที่ลี่สับไพ่นานนะคะ รู้สึกว่ายาวนานจังเลยแม่หมอ ก็เลื่อนผ่านไป แต่ถ้าใครรู้สึกว่า ก็อยากเห็นแม่หมอว่า เธอสับจริง ๆ หรือเปล่า ใช่ ฉันสับจริง ๆ ฉันไม่มีหัวข้อใดๆทั้งนั้นในหัวนะคะณตอนนี้ก็ต้องรอนะคะว่าแม่หมอจะได้หัวข้ออะไรหรือ ความสัมพันธ์ความรักของคุณและเขาจะเป็นยังไง โอเคนะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่รีเพิ่งไหว้เสร็จนะคะ ขอให้พลังงานนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ random นี้นะคะ ขอให้เป็นพลังงานที่ออกมาตรงกับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ เราก็จะ แบ่งไพ่ออกมาเป็น1/6ซึ่งไม่ใช่1/6หรอกค่ะ <laughs> นะ ลืมฉีดน้ำหอมถวายองค์เทพเลย ขออนุญาตฉีดก่อนนะคะ เป็นน้ำหอม แบรนด์สการะนะคะ ไว้ฉีดถวายองค์เทพทุกครั้งที่เราไหว้เสร็จนะคะ ดีมากเลย ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ราคา299เนาะแต่ว่า ถ้าใครสนใจเดี๋ยวทิ้ง ที่สั่งเอาไว้ให้นะคะ เป็นน้องที่รู้จักกันนะคะ แล้วก็เป็น สายหมอดูเหมือนกันนะคะ ความพิเศษคือฉีดที่องค์เทพแล้วองค์เทพจะแบบ ไม่มีผลต่อในเรื่องของ ความเงาความแบบระยิบระยับของเพชรนิลจินดา เนาะโอเค มาดูหัวข้อพลังงานนะคะของ คุณและเขานะว่าจะเป็นยังไง ขอ3ใบจ้ะเหมือนเดิม ราชาเหรียญ อัศวินเหรียญ พลังงานเหรียญขึ้นมาหมดเลยทุกคน9เหรียญ ใต้สำรับคือ10ถ้วย เหมือนพลังงานแยกกันไปเนาะ คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ มุ่งหน้าในเรื่องของการหาเงินหาทองหาเงินและหาเงินได้เก่งเนาะแล้วก็ในเรื่องของ ความรักอะค่ะคนคนนี้มีมาตรฐานในการเลือกคนที่ค่อนข้างสูงมากด้วยพลังงานที่เป็นราชาเหรียญขึ้นมาบวกอีกกับ9เหรียญก็คือ กว่าจะเลือกเนี่ยกว่าจะแบบเป็นครอบครัวใช้เวลานานมากเป็นไปได้ค่ะที่ความสัมพันธ์ของคุณนะอันนี้ของคุณแล้วนะ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัว แล้วคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วค่ะ บางคนมากกว่า10เดือนนะ ขึ้นไป เนาะอยู่กันในแบบลักษณะของความสัมพันธ์แบบอีหยังวะนะคะอีหยังวะนานนานมากแล้วอะ จนเขาไม่ตัดสินใจเลือกสักที พอไม่ตัดสินใจเลือกสักทีเนี่ยคุณเลยเลือกที่จะเดินออกมาเนาะเพราะว่า คุณต้องการคนที่แบบ สามารถที่ พัฒนาต่อได้หรือมีทิศทางที่จะสามารถเป็นครอบครัวได้อะ คุณรอนานแล้วจริงๆอะรอนานจนแบบงั้นฉันขอวิ่งออกมาเพื่อไปหาคนที่ใช่คนที่ชอบแล้วกัน ถ้าใช่ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็ฟังได้เป็นนิทานนะคะในยามเช้าในวันนี้แม่หมอจะลงคลิปหลังจากที่ถ่าย random นี้เสร็จในช่วงเช้านะคะ อ่ะพลังงานฝั่งคุณเป็นยังไงคะ7ดาบขึ้นมา คือลี่อ่ะ คิดว่าพลังงานฝั่งคุณนะคะคิดนะคิดกับฝั่งเขาคือ เขา โกหกในความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนหลอกลวงนะแล้วคุณจับได้นะคะพลังงานนี้ขึ้นมาแบบ เหมือนคุ้นๆแล้วแบบ เคยเจอลักษณะแบบ3ใบนี้ขึ้นมานะคะที่ลี่เห็นนะคะคือคุณไปจับได้ว่าเขาอะ ไปคุยกับคนอื่นแล้ว มันมีหลักฐานชัดเจนที่มันแบบ คุณจับได้คาหนังคาเขาอะ ยังไงก็หนีไม่พ้นโกหกไม่ได้อะ มีหลักฐานแล้วก็ คือคุณรู้อะ แล้วคุณก็ไม่โอเคกับในความสัมพันธ์นี้คือความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะ อยู่กันแบบงงๆอะเนาะมันเป็นความรักที่เป็นแบบเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะแต่ว่าก็อยู่ด้วยกันแต่ตัวเขาก็ไปมีคนอื่นด้วยแบบนี้นะคะ เนาะไปจับได้เนี่ยแฮะพลังงานที่เขาทำตัวอิสระเสรีที่บอกไปว่าแบบ ทำตัวแบบโปรยเสน่ห์โปรยความรักแบบ ไปทั่วทุกคนคนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่อาจจะเป็นเจ้าของกิจการที่เกี่ยวกับร้านอาหารร้านน้ำแล้วก็ เป็นคนที่เป็นแบบสายมูก็ได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาไปโปรยเสน่ห์ค่ะ โปรยเสน่ห์ไว้เยอะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เนาะแล้วก็แบบ เหมือน ไปทีคนนู้นคนนี้ทีเนี่ยเห็นไหมตัวเลือกข้างหลังก็ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาให้เขาเลือกสรรในความสัมพันธ์เยอะเพราะฉะนั้นอะในความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ ลับๆที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะ อ่ะแล้วใบของคุณล่ะเป็นยังไง แรกๆเนี่ยคุณอาจจะ เงียบก่อนนิ่งก่อน ไม่กระตกกระตากนะคะก็รอดูในความสัมพันธ์นี้ไปแต่ถามว่าคุณมีความกังวลในความสัมพันธ์นี้ไหมมีแน่นอนค่ะเพราะว่าบางทีบางคืนนอนหลับก็สะดุ้งตื่นเหมือนกันเนาะแต่แบบ เหมือนคุณอยากประคองความรักให้มันแบบไปรอดอะถึงแม้ว่า รู้ว่าเขาอาจจะมีคนอื่นแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวเขาคงกลับมาเดี๋ยวเขาก็คงไปไม่นานอย่างเงี้ยเนาะขอขยายอีกนิดนึง แต่สุดท้ายค่ะคุณก็รู้สึกว่า คุณตระหนักรู้ได้ว่า เหมือนที่บอกไปในเรื่องของหัวข้อเนาะว่า ถ้าไม่ปลดปล่อยพลังงานเนี้ย คุณจะต้องเป็นซึมเศร้าหรือไม่ก็รู้สึกแบบ ความเครียดหรือความกดดันน่ะ การนอนไม่หลับอ่ะ มันสุ่มซวงในใจอ่ะในทุกวันทุกวันอ่ะมันจะไม่ไหวเอานะ จนคุณรู้สึกว่าคุณออกมาจากในความสัมพันธ์นี้ดีกว่าเนาะเหมือนคุณปลดปล่อยพลังงานของเขาอะค่ะ แล้วการปลดปล่อยพลังงานครั้งนี้ของคุณอะมันกลับกลายเป็นเรื่องดีนะคะแล้วก็แปลเปลี่ยนให้คุณมี ชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนเราปล่อยปลาเนาะเราก็จะเกิดความสุขใจซึ่งเราปล่อยเขาออกไปแล้วอ่ะ คุณก็จะได้รับเนี่ยเห็นไหมบางคนนะมีชื่อเสียงจากสิ่งที่ทำงานบางคนได้โชคลาภบางคนได้เรื่องข่าวดีนะคะ ที่อาจจะ คาดไม่ถึง เนาะอ่ะ ต่อมา พลังงานฝั่ง เขาเป็นยังไง คุณออกมาแล้วใช่ป่ะ เขาแอบส่องนะคะอาจจะ แอบส่องแอบสืบ แต่ตอนนี้คือเรียกว่าไม่คงไม่ แอบส่องแอบสืบอย่างเดียวแต่ยังไม่ได้ถามนะคะอาจจะมาส่องแบบเฟซของ เพื่อนของคุณก็ได้นะคะ อาจจะคุณกับเขาอาจจะแบบมีเพื่อนร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะมาส่องหรือมาแบบมาดูลาดลาวว่ามันมีปฏิกิริยายังไงอะไรยังไงเงี้ยคือส่องคุณเก่งมากอะเนาะคือพลังงานนี้อาจจะไม่ได้เจอกันแล้วนะมันอาจจะห่างกันออกมาแล้วเพราะว่าคุณปล่อยพลังงานนี้ออกไปแล้วอะเพราะคุณรู้สึกว่าเก็บไว้มันก็ไม่ได้ว่า จะลงใจคุณขนาดนั้นหรือแบบฮิวใจให้คุณใจฟูขนาดนั้นเนาะ นะอ่ะพลังงานใบสุดท้ายแล้วค่ะ3ถ้วยขึ้นมา เหมือนคุณแบบ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการที่แบบ หันเวลามาให้ความสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับเพื่อนๆมิตรภาพนะคะแล้วก็สังคมของคุณที่แบบคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจอะไรที่สบายใจคุณเลือกแบบนั้น คุณรู้สึกว่า คุณขออยู่กับ เพื่อนๆ คนรอบข้าง สังคมพี่น้องที่แบบ เป็นสังคมมวลรวมอะที่อยู่แล้วมีความสุขอะ รู้สึกว่าคุณให้คุณค่ากับสิ่งเนี้ยมากๆเลยนะคะในช่วงนี้เพราะคุณรู้สึกว่า ความเป็นแบบความรักขอปล่อยไปก่อนเพราะรู้สึกว่าถ้ารักมีแล้วไม่ดีมันก็ยังไม่มีดีกว่าไหม คุณแบบรู้สึกแบบนั้นกับตัวเองนะคะเดี๋ยวมาเปิดพลังงาน ไพ่ที่ ขึ้นเกี่ยวกับบทสรุปหรือ เอาคำในความสัมพันธ์นี้เนาะว่าเป็นยังไง ขอ3ใบค่ะ ขอ3ใบนะ <laughs> โอ้ยฉันอยากจะขำมาก ขอโทษนะคะที่ขำ คนคนนั้นเนาะอาจจะกลับมาขอโทษขอโพยคุณนะแล้วก็มาทำทุกวิถีทางที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ง้อแล้วแบบคุณต้องโอเคแน่ๆเลยคุณจะแบบโอเคกับวิธีการของเขามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ คุณอาจจะรู้สึกแบบ มันสายเกินไปแล้วอะที่จะกลับมา ต้องมาเรียกอะไรหรือมาขอโทษอะไรตอนนี้คือฉันรู้สึกว่า แล้วตอนที่ฉันเรียกร้องความยุติธรรมอะ เธอให้ฉันได้ไหมเธอให้ฉันได้หรือเปล่า ตอนนี้คือฉันไม่ได้แบบอยากกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วอะ เนาะเดี๋ยวมาเปิดไพ่อีกนิดนึงมาขยายอีกนิดนึงเพราะลี่อยากรู้อยากไปค้นเหมือนกันว่า แล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ น่าจะเชเหรียญออกมาอีกนะ ผู้ชายคนนี้นะจะกลับมาทำอะไรกับคุณ จะกลับมาทำอะไรกับคุณ ขอดูอีก ขอดูอีกหนึ่งใบ คนคนนี้นะ เขาจะกลับมาแบบใช้เหตุผลในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ เขาคิดแล้วก็ตระหนักดีแล้วค่ะว่า ในความสัมพันธ์เนี้ย เขา เลือกคุณ แล้วนะคะ เดิมทีที่มีแบบช้อยเข้ามาให้เลือกหลายๆคน หรือแบบไม่เลือกสักที แล้วก็แบบ ทำตัวโสดและอิสระค่ะ มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาจะต้องแบบตระหนักรู้แล้วรู้สึกเสียดายเนาะ เนี่ยในความสัมพันธ์ที่แบบ มันเหมือนห่างหายกันไปอะอย่างที่บอกว่าพลังงานเนี้ยที่อ่านนะคะบางคนอาจจะห่างหายกันไป10 เดือนนะคะ10 เดือนแล้วนะ แล้วก็แบบ ถึงจะได้กลับมา หรือตอนนี้ให้เขากำลังไปก็ปล่อยให้เขาไปสู่ที่ชอบที่ชอบของเขาก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปแบบรู้สึกว่า เธอต้องรีบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ไปเจอกับตัวเขาเองอะค่ะ มันก็อาจจะไม่ได้รู้ ซึ่งถึงคุณค่าแห่งการมีของเราเนาะ การมีอยู่ของเราอะ มันก็จะชัดเจนมากขึ้นว่า ไปตรงนั้นแล้วมันไปไม่รอด นะคะนะพลังงานก็ประมาณนี้เนาะใครที่เข้ามาดูนะคะเรารู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าตรงนะคะก็ฝากด้วยนะคะกด อะไรที่สนับสนุนแม่หมอได้นะคะสนับสนุนให้แม่หมอมีกำลังใจในการอ่านไพ่ต่อๆไปเนาะแล้วลี่ก็มองว่าตัวคุณเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานะคะในการดูความสัมพันธ์นี้ค่ะยังไม่ได้ตัดสินใจทีเดียวเนาะ คุณเข็ดละกับการที่ตัดสินใจแบบด่วนจีไปสนีจ๋าหรือแบบเกากลับมาก็พร้อมอ้าแขนรับเรียกว่าไม่นะ ตัวคุณเนี่ย ดูพฤติกรรมเขาค่ะทดสอบเขาหลายอย่างมากจริงๆเนาะ มีแบบทดสอบให้เขาได้ทำอ่ะถ้าทำไม่ผ่านก็ไม่ต้องเข้ามาในด่านที่แบบ ที่ฉันจะเปิดใจให้เธอคือคุณจะเปิดใจยากขึ้นมากอ่ะ เพราะประสบการณ์มันถูกสั่งสอนให้คุณอ่ะ เรียนรู้อ่ะในความรักครั้งนี้อะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะโอเคไปแล้วนะคะทุกคนขอให้เป็นเช้าที่ดีของทุกคนแล้วก็ขอให้เป็นวันหยุดที่ทุกคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะในวันนี้ บ๊ายบายค่ะ